ก็สวัสดีครับ ยามบ่ายๆ ก็คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้จะมาพูดถึงว่าทำไมเกษตรกรเราเนี่ย ก็คือว่าเนาะ คือความคิดแต่ละคนก็บ่คือกัน ก็คือก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่า คือทำไมเกษตรเนี่ยจะต้องทำเกษตรเชิงเดี่ยวอย่างเดียว ทำไมไม่ทำเกษตรผสมผสาน เพิ่นว่า มันจะได้ลดความเสี่ยง อิหยังประมาณนั้น ก็คือพี่น้อง คือถามว่าเกษตรเชิงเดี่ยวกับเกษตรเชิงผสมผสานเนี่ย ทำหลายๆ อย่างเนี่ย คือมันก็มีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียนะพี่น้อง มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย ข้อดีของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานก็คือปลูกทุกอย่างนั่นแหละ ปลูกทุกอย่าง อย่างเช่น ปลูกอะไรล่ะ ก็ไอ้ที่เป็นผลสินค้าทางการเกษตรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะละกอ หรือว่ามันสำปะหลัง หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ ยางพาราอิหยังก็แล้วแต่ แต่มันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นส่วนมากถ้าใครที่ทำไอ้อ้อย มันสำปะหลังอิหยังก็จะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวเลย เกษตรเชิงผสมผสานเนี่ย ส่วนมากจะเป็นพวกมะม่วง มะพร้าว กล้วย หรือว่าอะไรพวกเนี้ย คือถามว่าเกษตรผสมผสานนี่มันมีข้อดียังไง ข้อดีของมันก็คือมันลดความเสี่ยงในเรื่องราคา แม่นบ่ ราคาตัวนี้ไม่ดี เราก็ไปขายตัวนั้นแทน แม่นบ่ ราคาตัวนี้ไม่ดี เราก็เอาตัวนั้นมาขายแทน อิหยังประมาณนั้น แต่ทีนี้ข้อเสียของเกษตรผสมผสานนี่พี่น้อง ข้อเสียของมันก็คือเรื่องการดูแลพี่น้อง เรื่องการดูแล ต้องดูแลอันนี้ที ต้องดูแลอันนั้นที คือมันต้องมีความรู้รอบด้านสำหรับใครที่จะทำเกษตรผสมผสานน่ะ คือถ้าใครมีความรู้เฉพาะด้านเดียวเนี่ย คือมันจะยากพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกษตรผสมผสานนี่ มันต้องทำหลายๆ อย่างพี่น้อง มันต้องเฮ็ดหลายๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย พอทำหลายๆ อย่างเนี่ย ถ้าคนไม่มีความรู้จริงๆ พี่น้องว่ามันจะประสบความสำเร็จได้บ่ มันก็เป็นเรื่องยากอีก เพราะฉะนั้นนี่ เกษตรผสมผสานน่ะ มันก็มีทั้งข้อดี มีทั้งข้อเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวบ้านทั่วไปเนี่ย ก็รู้ๆ อยู่ คือคนส่วนมากน่ะ มันไม่มีใครเก่งไปทุกด้านไงพี่น้อง มันบ่มีไผเก่งไปทุกด้าน คืออย่างคนทำอ้อยเนี่ย เขาก็เก่งแต่ทำอ้อย คนทำไอ้ข้าว เขาก็เก่งแต่เรื่องทำข้าว แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ในหนึ่งคนเนี่ยจะทำหลายๆ อย่างพร้อมๆ กันน่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องยากพี่น้อง ถามว่าเกษตรผสมผสานน่ะ มันช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องราคา มันช่วยได้พี่น้อง แต่เอาเข้าจริงๆ น่ะ คนเฮานี่ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง คือพูดน่ะ พูดได้ พูดได้ว่า เฮ้ย อันนั้นไม่ดีเราก็ทำตัวนี้ อันนี้ไม่ดีเราก็ทำตัวนั้น คือเรามีทุกๆอย่างในสวนของเราเอง แม่นบ่ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย เกษตรผสมผสานน่ะ คือส่วนมากเนี่ย มันต้องขายเองไงพี่น้อง เกษตรผสมผสานน่ะ คือต้องมีความเป็นพ่อค้าอยู่ในตัวพี่น้อง แล้วก็ต้องมีความรู้รอบด้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยไง พอปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ย เราจะให้คนอื่นเขามาซื้อในสวนเรา มันก็ไม่ได้ไงพี่น้อง เพราะว่ามันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อย คือมันพอกระเทินน่ะ เอาจั่งซี้ซะ เพราะฉะนั้นนี่ มันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเกษตรกรบ้านนอกเราพี่น้อง แล้วอีกอย่างนี่ พื้นที่พี่น้อง พื้นที่มันบ่เหมาะ เกษตรผสมผสานน่ะ คือพื้นที่นี่มันจะต้องเป็นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์พอสมควร เรื่องน้ำนี่คือต้องสมบูรณ์พอสมควร เพราะว่ามันทุกๆอย่างอะมันต้องใช้น้ำไงพี่น้อง แม่นบ่ พอไม่มีน้ำปุ๊บก็ทำเกษตรผสมผสานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมองว่าพื้นที่ในภาคอีสานเราเนี่ย คือมันสำคัญมันคือเรื่องน้ำพี่น้อง มันมีปัญหาเรื่องน้ำ เพราะว่าแบบเนี้ยเห็นไหม ระบบชลประทานอะไรไม่มีเลย คือหน้าแล้งก็คือแล้ง หน้าฝนก็คือน้ำ คือมันไม่มีระบบอะไรเลย เพราะฉะนั้นนี่ การปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าพื้นที่มันไม่เอื้อพี่น้อง แล้วอีกอย่างนี่ จะให้เราไปขายเองสินค้าเองบางอย่างนะพี่น้อง บางอย่างเนี่ย คือมันเหนื่อยพี่น้อง มันเหนื่อย จะให้คนคนหนึ่งอะทั้งปลูก ทั้งดูแลสวน แล้วก็ต้องวิ่งไปขายตลาด มันเป็นอะไรที่เหนื่อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยคนเขาก็เลยไม่ค่อยนิยม แต่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวแบบเนี้ย มันมี เขาเรียกว่ามันมีลานรับซื้อที่มันชัดเจนอยู่แล้ว อย่างเช่นปลูกอ้อย ปลูกอ้อยแล้วก็ทำส่งโรงงานไปแบบชัดเจนเลย เราต้องส่งโรงงาน ปลูกข้าวแบบนี้ใช่ไหม เราก็ชัดเจนว่า เฮ้ย เราต้องไปส่งที่ลานข้าว คือมันมีเขาเปิดตลอดไงพี่น้อง เหมือนปลูกมันแบบเนี้ย เราก็ต้องไปเอาไปส่งที่ลานมัน คือมันมีราคา มีการซื้อที่ชัดเจน เราไม่ต้องไปนั่งขาย เราไม่ต้องไปเสียเวลาทั้งวันว่าต้อง เฮ้ย ต้อง <coughs> ไปขายที่ตลาด ต้องปากเปียกปากแฉะประกาศขาย อีหยังประมาณนั้น เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง คนเราน่ะมันก็เลยทำ คือนิสัยคนเรามันก็คือชอบทำอะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็ได้เงินไว แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ มันก็เลยคนเขาก็เลยทำเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียพี่น้อง ก็คือว่าเนาะ คือมันพื้นที่ด้วยแหละพี่น้อง พื้นที่แล้วก็สำคัญนี่คือพี่น้อง เกษตรนี่สำคัญนี่คือเรื่องการตลาด เรื่องการตลาดเลยสำคัญเลยคือ ส่วนมากเกษตรกรอ่ะที่ส่วนมากจะไม่ประสบความสำเร็จนี่ ส่วนมากจะเป็นเรื่องการตลาดพี่น้องการตลาดเรื่องการขายนี่แหละมีปัญหามากเลยเรื่องการขายเนี่ยส่วนเรื่องการปลูกนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าแต่ละคนก็ คือทำเกษตรมันมาตั้งแต่เล็กจนโตนะพี่น้องคืออย่างปลูกอ้อยเราก็เห็นตั้งแต่เล็กจนโตแล้วปลูกข้าวก็เห็นตั้งแต่เล็กจนโตปลูกยางพาราเห็นตั้งแต่เล็กจนโตปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอีหยังซุมนี่ก็เฮาเห็นตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไอ้การปลูก มันมีปัญหาตัวเดียวคือเรื่องตอนขาย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเป็นเกษตรผสมผสานเนี่ยคือการตลาดเนี่ยการขายเนี่ยคือยิ่งสำคัญเลยเพราะว่าคุณต้องขายเองพี่น้อง คุณต้องขายเองเพราะว่าสมมติว่ามีเนื้อที่5ไร่แบบเนี้ย ถ้าคุณทำเกษตรผสมผสานน่ะ คุณทำไร่ละอย่างไร่ละอย่างแบบเนี้ยเอา คุณได้อย่างละนิดนะเข้าใจไหมได้อย่างละนิดน่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องขายเองมันไม่เหมือนเกษตรเชิงเดี่ยวถ้าสมมติว่าเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ย5ไร่เอาเราปลูกอ้อยเลยปลูกอ้อยเลยหรือไม่ก็ปลูกมันไปเลยหรือไม่ก็ปลูกยางพาราไปเลย5ไร่แบบเนี้ยแล้วผลผลิตมันก็ออกมาเยอะพอมันออกมาเยอะนี่ มันมี ที่รับซื้อที่มันชัดเจนพี่น้อง คือคนเล่าก็รู้ๆอยู่คือชอบอะไรที่ง่ายๆได้เงินไว ถึงจะราคาถูกแต่อย่างน้อยก็ได้เงินไวอย่างประมาณนั้น แม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่คนเฮาก็เลย นิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยวพี่น้อง แล้วก็เนื่องด้วยการดูแลแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ในการเขาเรียกว่าเครื่องมือเครื่องจักรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราทำนา5ไร่ไปเลยแบบเนี้ย เกี่ยวข้าวก็รถเกี่ยวปุ๊บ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  หว่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันง่ายพี่น้องมันง่ายแก่การดูแลแล้วอีกอย่างนี่คือ มันเขาเรียกว่ายังไงคือ มันจัดการง่ายเพราะว่าเราทำแบบเดียวก็เราก็ทำแบบเดียวทั้ง5ไร่เลย มันไม่เหมือนที่เราทำหลายๆอย่างในอันเดียวกัน มันยุ่งยากเอาจังซี่ซะพี่น้องถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้พี่น้องแต่มันยุ่งยากถ้ามันไม่ยุ่งยากน่ะเขาก็ทำกันทั้งบ้านทั้งเมืองอย่างว่านั่นแหละแม่นบอกคือต้องเป็นคนที่ มีความรู้รอบด้านจริงๆแล้วก็เป็นคนที่หัวคิดนี่เป็นการค้าเพราะว่า ถ้าทำเกษตรผสมผสานแล้วเนี่ยถ้าหัวคิดไม่มีการค้านี่ จบคือเก่าพี่น้องขายบ่ได้คือเก่าพอขายไม่ได้ก็เจ๊งอีกเหมือนเดิมพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องระหว่างเกษตรเชิงเดี่ยวกับเกษตรผสมผสานเนี่ยคือมันมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียนั่นแหละพี่น้องอยู่ที่เราจะมอง แต่ส่วนมากนี่คนทำนาก็เขาก็ไม่ได้มาดูแลทุกวันหรอกหว่านเสร็จก็ไปหาทำงานอย่างอื่นเสร็จปุ๊บหน้าเก็บเกี่ยวก็ค่อยมาเก็บเกี่ยวมันก็ไม่ได้ใช้เวลา ทั้งวัน แม่นบ่ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายขนาดนั้น คือคนเรามันชอบสบายพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดเกษตรแนวใด ทำยังไงก็ได้ อย่าให้มันขาดทุนแล้วกัน ถ้ามันขาดทุนก็แสดงว่าปีนั้นก็เราก็เจ๊งอีกคือเก่า ก็ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง เกษตรเชิงเดี่ยวมันดียังไง เกษตรผสมผสานมันดียังไง ลองไปพิจารณาดูพี่น้อง เบิ่งพื้นที่เฮา ไม่ใช่เขาพูดมาว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้มันดี มันในความ เฮาต้องเบิ่งความเป็นจริงพี่น้อง หลักการน่ะมันดีหมดแหละ หลักการน่ะ คำว่าหลักการน่ะดีแหละ แต่พอเราทำจริงๆ เนี่ย มันจะพลิกแพลงอีก แตกต่างไปจากหลักการอีกนะพี่น้อง ไม่งั้นเขาจะบอกว่าทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ไม่งั้นเขาจะพูดแบบนี้เหรอ แม่นบ่ล่ะ บางคนเรียนจบ เรียนเก่ง เรียนเก่ง ได้เกรด 4 แต่พอใช้ชีวิตจริงๆ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย คนนั้นอาจจะเอาชีวิตเอาตัวไม่รอดก็ได้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องก็เห็นอยู่หลายๆ คนในปัจจุบันเนี่ย บางคนเนี่ยเรียนจบสูง จบปริญญาตรี ปริญญาเอก แต่สู้คนจบ ม.3 ไม่ได้ แม่นบ่ อันนี้ก็ต้องเบิ่งเป็นรายคนรายคนไปพี่น้อง ความรู้สูง ความรู้เยอะก็ใช่ว่าจะเป็น มันไม่ใช่เครื่องการันตีว่าจะประสบความสำเร็จตามความรู้ แม่นบ่ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เกษตร ย้ำอีกทีนึง เริ่มต้นจากการทำแค่พอกินในครัวเรือนก่อน ถ้ามีความรู้เยอะแล้วเนี่ย ค่อยขยับขยาย โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน